สวัสดียามบ่ายนะคะ มาดูอึ่ง และสมุนของเขา นอนแล้วครับ นอนพักผ่อนจ้าแม่แม่ ฟังเสียงอึ่งกรนยามเที่ยงนะคะ บายบาย สบายสบายยามบ่ายของอึ่งหลังจาก กินหญ้ากินผลไม้อิ่มนะคะแม่แม่ กินอิ่มนอนหลับครับ ยังไม่ตื่นนะคะแม่แม่โอ้ยหลับปุ๋ยเลยนะคะ ได้เวลาพักผ่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะคะ ยามกลางวัน กิจวัตรประจำวันของเจ้าอึ่งกัน กินอิ่มนอนหลับ ความสุขของเด็กน้อยจ้า ฟังเสียงกรนกันนะแม่ อินบอกว่าอย่ากวนผมจะนอนนะครับ พี่ยืนให้กำลังใจน้อง <laughs> เดี๋ยวให้เพชรพักผ่อนนะคะ แม่ๆไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ นอนไปนอนไปนอนไป นอนไปนอน นอนไปนอนไปแม่ไม่กลัวละ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะแม่ สวัสดีค่ะ